โอ้ย อุ๊ย สวัสดียามสายเจ้า วันนี้พามาเก็บเห็ดแล้วนะเจ้า วันก่อนมันออกบ่เสี้ยงนะเจ้า วันนี้รอบสองนะเจ้า วันก่อนอันเก็บไปดอกน้อยไปน้อยนึ่งนะเจ้า อันนี้เฮาทิ้งไว้เนาะ มันก็จะดอกใหญ่นะเจ้า แต่ถ้าจะอี้มันก็บ่ใหญ่แล้วมั้งเนี่ย หรือว่าใหญ่ก็บ่ฮู้ <laughs> อันนี้เห็ดเผาะนะเจ้า คือต้นไม้เนี่ย คือต้นไม้แพะเฮานี่แหละ ต้นไม้ป่าเฮานี่แหละเจ้า แต่ไอ้เห็ดนี่ก็คือเป๋นเห็ดเพาะนะเจ้า ก็คือเอาหัวเชื้อมาใส่นะ เฮาจะเอาสว่านนะเจาะเป๋นฮูเป๋นฮูนะเจ้า อันนี้น่าจะเป๋นไม้เหียงหรือไม้ยาง ไอ้ยางนา อันบ่แน่ใจ๋นะเจ้า ไม้แงะไม้เป่านะ ไม้ต๋ามแพะต๋ามป่านะเจ้า เอามาเจาะเป๋นฮูเป๋นฮู แล้วก็เอาหัวเชื้อใส่ลงไปนะเจ้า มันก็จะดอกเห็ดนะเจ้า เกือบแก่ อันจะเก็บแต่ว่าแม่บอกว่ารอมันใหญ่ก่อน สรุปแล้วพอมันใหญ่ มันแก่ อันนี้เห็ดลมนะเจ้า เพราะว่าถ้ามันเจอลมมันจะแก่เร็วนะเจ้า ต้องตัดขั้วนะ แต่ปลูกอะหยังก็ได้กิ๋นอันนั้นนะเจ้า ปลูกเห็ดก็ได้กิ๋นเห็ดเนาะ แต่ถ้ามันแก่เปิ้นฮ้องว่าเห็ดกระด้างนะเจ้า ถ้ามันแก่แล้วมันจะกระด้างนะเจ้า ถ้ามันแห้งมันก็จะแข็งเลยนะเจ้า เวลาจะกิ๋นก็ต้องเอาไปแช่น้ำแล้วก็มาซอยเป๋นฝอยๆ นะเจ้า แล้วก็เอาไปทำซุปเห็ดกระด้างนะเจ้า มันจะมีความมันๆ นะเจ้า ใส่แก๋งแคก็แซ่บนะเจ้า ถ้าดอกอ่อนๆ นี่แก๋งลำนะเจ้า มันจะหวานเนาะ วันก่อนแก๋งใส่ถั่วไปแล้วนะเจ้า แต่รอบนี้บ่แน่ใจ๋ว่าแม่จะเอาไปทำอะหยังนะ เอาทอดก็ลำนะเจ้า เอาผัดก็อร่อยนะเนี่ย นึ่งกับน้ำพริกตาแดงก็แซ่บนะเจ้า ช่วงนี้ผักเยอะนะเจ้า หน้าหนาว เห็ดก็ อันนี้เปิ้นฮ้องว่าเห็ดเหมยนะเจ้า ไม่ได้รดน้ำนะเจ้า มันออกเองเนาะ ความชื้นของหมอกนะเจ้า นะคะ ดอกมันหนานะคะ เห็ดเผาะนี่ดอกจะหนากว่าเห็ดแพะนะเจ้า ถ้าเห็ดแพะดอกจะบางนะเจ้า เห็ดออกตามธรรมชาตินะเจ้า ฝั่งนี้หมดแล้ว ฝั่งโน้นนิดหน่อยนะเจ้า เดี๋ยวอันพาข้ามไปฝั่งโน้นเนาะ ลงมาเก็บเห็ดแป๊บเดียวโดนคุ้นแล้วนะเจ้า <laughs> ลงสวนนี่ต้องใส่ขายาวนะเจ้า นอกจากยุงแล้วมันก็มีคุ้นด้วยนะเจ้า ตั๋วน้อยๆ อะ กัดคันขนาดเลย ตะมุตะมิก็ยังออกอยู่นะเจ้า อันนี้ทิ้งเปิ้นก่อนเนาะ เผื่อเปิ้นจะใหญ่ แก๋งแซ่บนะเจ้า เห็ดบดหรือเห็ดลม อ๋อ มีใต้หั้นสองดอก บ่เห็น อันนี้ดอกใหญ่นะ นี่ ก็ได้พอสมควรเนาะ แลงนี้แม่บอกว่าจะเอานึ่งกับน้ำพริกตาแดงนะเจ้า